รถเร็ว 171 นะครับกำลังเข้าโค้งบ้านโป่ง เดี๋ยวก็ 40 กำลังจะได้เวลาออกนะครับ น่าจะสวนกันใกล้ๆนี้พอดีอ่ะ นี่ครับ40 ออกจากสถานีบ้านโป่งมาแล้วนะครับ เนี่ยขาดเคลื่อนกันนิดนึงฮะ อีกขบวนออกอีกขบวนเข้าฮะ นี่เหมือนรถจะวิ่งชนกันเลยฮะ เนี่ยครับคือระบบทางคู่นะครับ เราก็จะได้เห็นรถไฟวิ่งสวนกันอย่างนี้บ่อยๆอ่ะ รถเร็ว 171 นะครับก็ช้าประมาณ 10 นาทีส่วน 40 ออกบ้านโป่งตามเวลาครับ เป็นการเดินรถกันต่อเนื่องนะครับโดยไม่มีสะดุดด้วยระบบรถไฟทางคู่